สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ขายของแล้วเนาะ ไอ้เบียร์ก็เพิ่งไลฟ์สดแล้วเมื่อกี้นี้ค่ะ นั่งเฝ้าคนกินบ่อิ่มค่ะ กินยังบ่อิ่มอยู่ติ
เพิ่งได้กิน
เราเพิ่งได้กิน เห็นนั่งก่อนหมู่ได้ <laughs> เห็นนั่งตั้งแต่ก่อนหมู่ได้เหรอ ก็เพิ่งได้กิน
นั่งปิ้ง
มั่นใจว่านั่งปิ้ง นั่งตั้งแต่ก่อนหมู่เลยนะ อันนี้นะคะ คนกินบ่อิ่ม นั่งตั้งแต่ก่อนหมู่ จนตอนนี้ ยังบ่ทันละเซากินอยู่ มา นะคะ หมูกระทะค่ะ ยั่วๆ แบ่งกะกินนำหลังหมู่ อิ่มก่อนหมู่ เพราะว่ากินข้าวปุ้นน้ำงัว กินย่างปลาหมึก กินข้าวกับไก่มาแล้ว โอ้ย กินลูกชิ้นอีก โอ้ มื้อนี้กินหลายคัก แนวมันสิอ้วน
ตั้งงบ 200 นะ
เกินเลย ค่าหมูกระทะก็เกินแล้ว <laughs> แต่ว่ามื้อวานใส่เงินบ่หือ มื้อวานใส่อยู่ 40 บาท เดี๋ยวกะ
วันเฮ็ดหยัง ตำบักหุ่งกินวัน
บ่ มื้อวานที่อยู่ตลาดไง ใส่ 40 บาทไง ที่ไปซื้อหมูอะ
ซื้อข้าวไปกินเนาะ
มื้อวานเราบ่ได้กินข้าวไง เรากินข้าวอยู่ตลาดไง เธอกินปิ้งตับสามไม้ไง ปิ้งตับแล้วก็ปิ้งหมูไงที่เธอกินนะ มื้อวานนะ ฮะ
เหลือหลายแล้ว
เหลือหลายแต่ว่าตักใส่ของเขานำเลย ผักอะ ขอในอยจังหน่อย ว่าสิบ่กินแล้วนะ ว่าสิอิ่มแล้ว ยังบ่อิ่ม ยังบ่พากันอิ่มอยู่ เหลืออยู่สองคนสุดท้าย แม่กับหัวกับเมือเมื่อกี้นี่ค่ะ เฮาสิกินจนโตแตกเลย <laughs> ตอนมาแรกๆนะ บ่ได้อ้วนปานนี้พุ้นนะ เออ คือไข่อึ้งลึงแท้ฮะ <laughs> ตอนมาแรกๆบ่ได้อ้วนแบบนี้เลยค่ะ
ก็ปานทหาร
ทรงผมไปตอนไปเป็นทหาร ที่ไหนได้ เตรียมตัด ลองตัดเบิ่ง เวลาโกนหัวบวชสิคือบ่ มาแล้วสิบวชแล้ว ไผสิทอดไก่ซอยปะนี้
ทอดเองกันเนาะ
ทอดเอง ขายเอง ขับรถเอง หะหัวเอง <laughs> ปานนี้ยังขับรถบ่แข็งอยู่ ยังก็บ่ มื้อนี้ก็บ่ได้ขับ มื้อนี้ก็ขี่มอไซค์ไปก็บ่ได้ขับ ตายแล้ว ช่อง 7 กอบสิ สิ้นเดือนนี้กอบก็สิบ่นี่แล้ว บ่ได้อยู่ขายไก่ซอยแล้วค่ะ เพิ่นสิไปอยู่วัดเตรียมบวชแล้ว 28 วันอาทิตย์นี้ เธอไปอยู่วัดวันอาทิตย์ เตรียมบวชแล้วเรียบร้อยนะคะ เฮาก็แยกกัน 1 เดือน เกือบเดือนหมดแล้วเนาะ 20 กว่ามื้อ บ่มีคนซอยขายไก่ 20 กว่ามื้อ
คิดฮอดแต่ยามขายไก่หั้นแหละเนาะ
เอ้า บ่มีหมู่ บ่มีหมู่อยู่นำเนาะ อยู่ผู้เดียวแล้วบัดนี้ เฮือนก็สิได้อยู่ผู้เดียว แล้วสิกินข้าวเป็นหมู่เหรอ บัดคือกินหลายแท้เหรอ แก้มเนาะจนตุ้ย เบิ่งแก้มดูจนตุ้ย ตุ้ยออก ตุ้ยออก แนวมันอ้วนนะนี่นะ นะคะ ยังบ่หมดอีก กะว่าสิกินให้หมดเลยบัดนี้นะ เนาะ แนวมันอ้วนนะ ยังไงก็ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินให้มันแล้วกันนะคะ แล้วก็เมี้ยนเก็บของก่อนไปหาอาบน้ำนอนนะคะ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ